สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ผมประกาศรับซื้อจริงนะครับจ่ายจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับทุกท่านนะครับบางคนนะครับดูคลิปแป๊บเดียวแล้วก็สอบถามมาแล้วก็ส่งรูปมานะครับ ไม่ตรงกับทางร้านรับซื้อทางร้านบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่าทุกท่านนะครับ ช่วยกรุณานะครับดูคลิปให้จบก่อนนะครับว่าทางร้านรับซื้อแบบไหน นะครับทุกท่านนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้รับเงินนะครับทุกท่านนะครับ กรุณานะครับผม ย้ำหลายคลิปแล้วนะครับแต่ผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับดูคลิปจบแล้วทุกท่านก็ไปหาและนำมาขายให้ผมนะครับให้ตรงกับทางร้านไม่ต้องเสียเวลานะครับคุณส่งมาผมก็รับ คุณ บางคนนะครับ ส่งมาไม่ตรงกับทางร้านทางร้านปฏิเสธไปก็ ไม่พอใจทางร้าน แล้วจะให้ทางร้านทำยังไงนะครับผมอยากจะถามทุกท่านกลับไปจะให้ผมทำยังไงว่ามันไม่ตรงกับทางร้านรับซื้อ จะให้ทางร้านรับซื้อได้อย่างไร นะครับ ผมจะถามทุกท่านและให้ทุกท่านคิดนะครับว่าผมจะรับซื้อแบบ ที่คุณนำเสนอมาไม่ใช่นะครับผมประกาศรับซื้อต้องเป็นที่ผมประกาศออกไปนะครับทุกท่านนะครับคุณดูคลิปจบแล้วคุณไปหาแล้วมาเหมือนผมนะครับผมยินดีจ่ายเงินนะครับผมยินดีจ่ายเงินนะครับทุกท่านนะครับ ยืดเยื้อแล้วต้องขออภัยนะครับวันนี้ลูกค้ามีหลายเจ้านะครับ ต้องขออภัยจริงๆว่า ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะวันนี้ก็อารมณ์เสียนิดนึงต้องขออภัยนะครับทุกท่านนะครับ ต้องเข้าใจทางร้านด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ถ้าทุกท่านมีแบบในคลิปผมจะ ไม่ว่าเลยสักคำนะครับขอให้ทุกท่านมีเหมือนผมนะครับที่ผมประกาศรับซื้อแบบไหนลงออกไปนะครับ ลงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ผมจะมาให้ดูเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวขออภัยก่อน เดี๋ยวขึ้น ID Line ให้ทุกท่านก่อนนะครับเพราะว่าทุกท่านถามมาเยอะมากเลยนะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวขึ้น ID Line ให้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าทางช่องการตัง ช่อง ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับเดี๋ยวทางร้านจะขึ้น ID Line ให้นะครับรอสักครู่นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทีมงานจะขึ้น ID Line ให้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับพิมพ์นะครับ เป็นเบอร์นะครับเป็น เลขนะครับไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะครับทุกท่านนะครับ ครับย้ำนะครับไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะครับเป็น ID Line เท่านั้นนะครับเป็น ID Line เท่านั้นนะครับทุกท่านนะครับ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ10 เบอร์นะครับเลขนะครับ10 หลักนะครับ10 หลักนะครับ ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะครับย้ำไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะครับเป็น ID Line เท่านั้นนะครับ เข้ามาก่อนเลยนะครับเข้ามาที่ Line นะก่อนเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับเข้าเรื่องนะครับ เห็นไหมครับขอบนะครับ นี่เหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญยี่ เดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะอธิบายฟังก่อนนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับเดี๋ยวพลิกมานะครับนี่คือเหรียญตัวอย่างนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับทุกท่านนะครับดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปให้จบกรุณาดูคลิปให้จบนะครับว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเหรียญนะครับ ทองแดงนะครับเนื้อทองแดงจะ ยังไม่มีราคานะครับผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ผมจะมารับซื้ออีกนะครับแต่พศเดียวกันนะครับพศ 2500 นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ 2500 นะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับ 2500 นะครับ52 นะครับ 2552 อันนี้นะฮะตัวอย่างนะครับเป็นเนื้อทองแดงไม่มีราคานะครับ ผมย้ำเลยครับเนื้อทองแดงยังไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว นะครับ นี่เป็นเนื้อ นะครับทองเหลืองนะครับเป็นแบบนี้นะครับพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับสวยและงดงามแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงทองเหลืองนะครับขออภัยทองเหลืองนะครับผมรับซื้อนะครับพศ 2552 นะครับเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ถ้าคุณสังเกตนะครับเป็นปี52ข้างหลังนะครับคุณดูนะครับพศ 2552 นะครับ 2552 อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างนะครับเนี่ยเป็นเนื้อทองนะครับ เหลืองนะครับถ้าเป็นทองแดงนะครับทองแดงทางร้านยังไม่รับซื้อนะครับทองแดงทางร้านไม่รับซื้อนะครับ นะครับเป็น52นะครับพ.ศ. 2552 เนื้อทองแดงทางร้านไม่รับซื้อนะครับย้ำนะครับยังไม่มีราคาแต่ถ้าคุณพบเจอนะครับผมตามหาอยู่นะครับ คุณพบเจอนะครับทุกท่านพบเจอเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผมรับซื้อสูงสุดนะครับตอนนี้นะครับผมไม่ต้องการมากเลยนะครับผมรับซื้อสูงสุด 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาททุกท่านมีนะครับ ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับทางร้านขึ้น ID Line ไว้ให้แล้วนะครับเห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับและพระเศียรเล็กคุณสังเกตแค่ตรงนี้นะครับ พระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็กแล้วก็พ.ศ. 2552นะครับ2552แต่ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่นะครับคุณสังเกตนะครับพระเศียรใหญ่ แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ไม่รับนะครับ เนื้อทองแดงไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ถ้าเป็นพ.ศ. 2552ไม่รับซื้อครับเนื้อทองแดงแบบนี้ไม่รับนะครับแต่ถ้าคุณ พบเจอนะครับเหรียญเนื้อ ทองเหลืองนะครับ พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ เป็นปี52นะครับติดต่อทางร้านได้เลยนะครับทางร้านรับซื้อไม่อั้นนะครับรับซื้อไม่อั้นนะครับพ.ศ. 2552นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับติดต่อทางร้านได้เลยนะครับผมรับซื้อไม่อั้นเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทตอนนี้นะครับส่งรูปภาพมาประเมินราคาก่อนนะครับยินดีรับซื้อไม่อั้นจริงๆนะครับผมรับซื้อจาก ผม ขอให้ทุกท่านมีเหมือนผมนะครับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับเนื้อทองแดงนะครับมีอยู่ด้วยกัน2บล็อกนะครับในที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดมีอยู่ด้วยกัน2บล็อกจริงนะครับทางร้านได้ตรวจสอบมาแล้วนะครับ ทางร้านได้ตรวจสอบมาแล้วนะครับทางนะครับทาง ซ้ายมือไม่รับนะครับทางซ้ายมือไม่รับทางขวามือรับซื้อนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองแดงไม่รับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับย้ำนะครับเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับรับซื้อสูงสุด 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาททุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับ กรุณาถ่ายรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับทุกท่านนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับผมประกาศรับซื้ออะไรขอให้ทุกท่านดูคลิปให้จบ และทุกท่านนำมาหักหามาและมาขายผม รับซื้อจริงนะครับผม นะครับ รับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับต้องเป็นเนื้อทอง เหลืองนะครับทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเท่านั้นนะครับทองแดงไม่รับซื้อนะครับปีพ.ศ. 2552นะครับ2552 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับ ทุกท่านมีติดต่อผมมาได้เลยนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับ